ผู้หญิง 4 แบบที่ผู้ชายเบื่อเร็ว และตีตัวออกห่างค่ะ คุณเคยอยู่สถานการณ์นี้ไหม หรือว่าตอนนี้คุณกำลังเผชิญอยู่ที่แฟนคุณมีความเปลี่ยนไป ดูเงียบ ดูคุยน้อยกับคุณ แล้วก็ดูเหมือนมองคุณเป็นอากาศยธาตุอะไรต่างๆ นานา คือพูดง่ายๆว่าการให้ความสนใจและใส่ใจในตัวคุณ มันน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามี 4 ข้อนี้อยู่หรือเปล่า ถ้ามี 4 ข้อนี้นะ โค้ชเชมแนะนำเลยว่าต้องรีบแก้ด่วนๆค่ะ ข้อแรกเลย คุณอาจจะเผลอไม่เคารพพื้นที่ในส่วนตัวเขาหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น คนเราคบกันมาเนิ่นนานเนาะ มันเกิดความชินชา เมื่อเกิดความชินชาแล้วมันอาจจะทำให้เราลืมไปว่าเฮ้ยเขาก็ต้องการพื้นที่ต้องการเวลาเป็นของตัวเอง ดังนั้นเวลาที่เราเผลอลืมไปณตรงนี้ค่ะ เราอาจจะไม่ให้การเคารพเขาหรืออาจจะเป็นในเรื่องของคำพูดที่รุนแรงหรือการกระทำที่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเบื่อมาสังเกตตัวเองดูนะคะว่าณขณะนี้เราอยู่ในโหมดแบบนี้หรือข้อที่2ค่ะ
ดังนั้นลองได้ง่าย เปล่า
คุณอาจจะเผลอแสดงหรือพูดเป็นคนที่ประมาณว่าอีโก้สูง เวลาที่เราอยู่ในโหมดอารมณ์ที่อีโก้สูง หรือแสดงพฤติกรรมที่บ่งบอกว่ามีอีโก้สูง มันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกกด โดยเฉพาะผู้ชายนะคะ การที่ เขามีความรู้สึกแบบนี้ เขาจะรู้สึก ไม่ค่อย happy ในความสัมพันธ์แล้วพอไม่ค่อย happy ในความสัมพันธ์ มันจะเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายขึ้นมาทันที เวลาที่เขาเบื่อเยอะๆนะคะ มันจะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่พังได้ ดังนั้นจงสังเกตตัวเองแล้วจับตัวเองว่า เอ๊ะ ความสัมพันธ์ฉันเริ่มเปลี่ยน หรืออาจจะมาจากตรงนี้ พอเราเริ่มรู้แล้ว เราเริ่มปรับทุกอย่างมันจะดีขึ้นค่ะ ข้อที่3นะคะขี้บ่นบ่อยๆ เรื่องนี้คือหลายคนเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อาจจะมีเรื่องที่จู้จี้จุกจิก ขี้บ่น แต่ผู้หญิงอาจจะเข้าใจว่าก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คุณอาจจะลืมไปหรือเปล่าคะว่าเราลองเป็นเราดูซิว่าถ้าสมมุติว่ามีใครมาบ่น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 ซ้ำๆแบบนี้กับเรา เราจะมี feeling ที่รู้สึกแบบเบื่อไหม เราก็เป็นเหมือนกันค่ะ ดังนั้นพอเบื่อมากๆแล้วอ่ะ โดยธรรมชาติของผู้ชายมักจะไม่อยากกลับบ้าน อยากจะออกไปข้างนอก ทีนี้ประเด็นสำคัญคือเวลาที่ออกไปข้างนอกแล้วเขาเจออะไรที่มันรู้สึกแบบดีต่อใจ มันสบายใจ อาจจะเป็นผู้หญิงคนใหม่ก็ได้นะที่เข้ามา คืออาจจะไม่ได้รู้สึกว่าจะชอบหรืออะไรหรอกตั้งแต่ตอนต้น แต่เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคิดยังไงกับแฟนของคุณ คุณเข้าใจไหมคะ เมื่อความสนิทชิดเชื้อหรือการเข้าหากันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะ มันจะเกิดผลที่ไม่ค่อยโอเคสำหรับคุณเท่าไหร่ ดังนั้นต้องจับจุดตัวเองให้ได้นะคะ ว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันอยู่ในโหมดไหน อาจจะอยู่ในโหมดที่ขี้บ่นจนเกินไปไหม ถ้ารู้ตัวทันก็คือให้ปรับตัวเองนั่นเองนะคะ และสเต็ปถัดไปข้อที่4ค่ะ มีปัญหาเรื่องการเงิน เรื่องนี้คือเรื่องที่สำคัญแล้วก็ทำให้คู่รักเลิกลากันเป็นอันดับหนึ่งเลยนะ เลิกลากันทั้งที่ยังรักกันอยู่ เลิกลากันทั้งที่ ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่ แต่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินนะคะ สิ่งที่จะทำให้มัน work ที่สุดในความสัมพันธ์นะโค้ชจะบอกเลยว่า คุณต้อง management ในการใช้เงินในครอบครัวของคุณให้ดี แล้วก็วางแผนดีๆนะคะ พูดง่ายๆว่าอย่าพยายามเอาเงินในอนาคตน่ะดึงมาใช้ในปัจจุบันนะคะ เวลาที่เราเอาเงินในอนาคตมาใช้ในปัจจุบัน ในอนาคตคือพอเงินคุณออกมาคุณก็ต้องเอาไปถมอันเดิมอะแล้วก็ทำให้คุณชักหน้าไม่ถึงหลังณปัจจุบันนั่นเอง ดังนั้นนะคะ ถ้าใครติดปัญหาอยู่ 4 ข้อนี้นะโค้ชเชมแนะนำเลยว่าให้ จับตัวเองให้ได้ แล้วเปลี่ยนพลิกให้มันเป็นในด้านตรงกันข้าม แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น อยากจะเสริมมูเสริมมงคลในเรื่องของความรักทำให้แฟนคิดถึงทำให้แฟนติดทำให้แฟนกลับมาหาทำให้โชคดีในเรื่องของความรักนะคะโค้ชเชมแนะนำมูหยกมงคลค่ะหยกนี้ได้รับการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลายคนที่บูชาไปก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จได้รับความรักที่สุขสมหวังทำให้ชีวิตจิตใจดีมากขึ้น แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต บางคนเข้าแอปหาคู่ไม่ประสบความสำเร็จสักที พอบูชาหยกไปปุ๊บนะคะ พลังงานดีๆ และสิ่งดีๆ ก็เสริมมงคลให้กับเขา ได้เจอคู่ที่ดีในแอปหาคู่นั่นเอง ใครสนใจบูชาหยกนะคะ ทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะ